ังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่14มกราคม2569ครับที่ต้องบอกเลยว,ว่าขมรยังรบต่อล่าสุดเนี่ยเวทีโลกกระจุยกระจายไปมากกว่า500ฉบับพร้อมกับกอรับบกของเราเดือดครับจอคุมขาดหมู่บ้านอาหารตลอดทั้งแนวชายแดนไทยขมรนกันเลยและล่าสุดนั้นขาดไม่ได้ก็คือฮุนเซนครับไม่ไหวแล้วพลเมืองของตัวเองเนี่ยหิวโซล้นชายแดนด่านแตกกันเลยทีเดียวขณะเดียวกันครับความจริงปรากฏออกมาชัดเจนที่ก่อนหน้านี้ ข่ามนบอกว่าเฟกนิวเนี่ยกลายเป็นว่าปิดไม่มิด ปิดไม่อยู่สารภาพกันทั้งประเทศก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าอาเนจอนาจใจจริงๆกับฮุนเซนซึ่งก็ยังมีหลายเรื่องราวครับที่เหลี่ยมไม่หยุดเหลี่ยมไม่เลิกแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับออกมารายงานอย่างเป็นอาการแล้วจากโคษกกองบกซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรียกว่า ไม่น่ากังวลอะไรมากมายเพราะว่าฝั่งไทเราเนี่ยเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับทั้งเรื่องของการปรปับปรุงฐานที่มัน่นการนำถนนเพื่อความปลอดภัยของกําลังพลที่อยู่ตามแนวชายแดนโดยสถานการณ์ตอนนี้ครับก็ยังตรวจพบว่ามีโดนนะ จากฝั่งของขเขมรเนี่ยบินเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่มันมีนัยยะสาคัญอยู่ก็คือไม่มากเหมือนกับช่วงที่มีการประทะก,กันก่อนหน้านี้ซึ่งทางอัลบกเนี่ยก็มองว่าสานกาณปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะอยู่ในห่วงของการหยุดยิงเนี่ยแต่ว่าอะไรก็ยังไม่แน่นอนนะเราเองก็จะประมาทไม่ได้แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมเองก็ยังตึงหงิดใจอยู่นะขเขมรบอกว่าเฮ้ยเลิกบินโดนแล้วนะตลอดแนวชายแดนเนี่ยคุมขาดเป็นโซนแดงคือห้ามบินกลายเป็นว่า กองทัพบกของเราเนี่ยพบรายงานการบินโดนตรวจการจากฝั่งกัมพูชาครับ บินลุกล้ำเข้ามายังฝั่งไทยเราเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยคอมเมนก็ยังมีความพยายามอยู่ที่จะนำบุดีที่เรายึดได้คืนเนี่ยกลับคืนไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้มันเป็นในเรื่องของอนาคตจริงๆนะครับไทยเราเองก็เตรียมที่จะตั้งหมู่บ้านทหารตามแนวชายแดนด้วยรวมไปถึงยังมีการเร่งปรับปรุงพื้นที่นะครับและก็ยังมีการทำถนนและเพิ่มกํลาลังลาดตระเวนด้วยสําหรับฝั่งไทยเราเองนี่เป็นรายงานล่าสุดจากทางฝั่งกองทัพบกแต่ครับแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ถึงแม้ว่าคอมเมนเนี่ยจะไม่ได้มีการใช้อาวุธใดๆเลยปื เล็กปืนยาวปืนคออาจจะใช้เพียงแค่โดนครับซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่เขมเหม็นยังใช้ก็คือสงครามข่าวสารครับ โอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าขเมรนั้นไม่มีอาวุธใดๆที่จะสู้ไทยเราได้แล้วครับก็เลยเล่นเฟกนิวซะเลยล่าสุดเนี่ยกองทัพบ,บกของเราครับตรวจการเพราะว่าเรื่องของการสื่อสารข่าวสารจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะสร้างข้อมูลเท็จครับบิดเบือนข้อได้จริงมาโดยตลอดเพื่อที่จะทําลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเราเพราะที่ผ่านมาครับขเมรก็ทาพฤติกรรมแบบนี้ซ้าม,มาตลอดเลยซึ่งฝั่งไนเราเนี่ยก็ยึดมั่นในยพยานหลักฐานสําคัญและก็ข้อได้จริงนะโดยก็เรียกว่ายังรบต่อกับการเมืองระหว่างประเทศ ที่ได้มีการนําคณะเอ T ทีเนี่ยเดินสายตรวจสอบเก็บหลักฐานหลายพื้นที่เลยครับที่ถูก่านได้เรายิงโจมตีเสียหายโดยเฉพาะปราสาทเขาพระวิหารหรือแม้แต่สะพานโอจิกหมู่บ้านเพลยจันจกเจยบึงตะกวนซึ่งก็ยังมีช่องจอมโอสิมิดเหมือนกันโดยก่อนหน้านี้นอย่างที่เราทราบกันดีครับขมิ้นก็ได้มีการเร่งขนอาวุธยุโทโธป,ปรกรณ์เนี่ยลงจากปราสาทเขาพระวิหารเมื่อเร็วนี้ด้วยเพาาืพ่อที่จะสร้รางภาพลักษณ์ให้คณะผู้สังเกตการเนี่ยก็เห็นว่าค้ย ฉันไม่มีอาวุธอยู่ในตัวปราสาทเลยนะมันไม่ได้มีเป็นแค่รอบนี้กับขมรนะครับคือกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะมีการนําคณะเอลทีลงพื้นที่เนี่ยได้มีการส่งรายงานจํานวน500ฉบับ500หน้าและก็ภาพความเสียหายบริเวณปราสาทเขาพระวิหารครับจากการสู้รบกันรอบแรกนะซึ่งก็ส่งให้ยูเนสโกมาแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยฝั่งไทยเราเนี่ยก็คาดกันว่าขมรอาจจะมีการรายงานความเสียหายในการสู้รบรอบที่สองกันแล้วน่าจะเสร็จสับเรียบร้อยนะ โดยเฉพาะการเก็บกวาดพื้นที่เนี่ยไม่มีอาวุธยุโทโธปกรณ์ซึ่งผมคิดว่าคาเมนน่าจะทําตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสถาน,นการณ์ตอนนี้เนี่ยคาเมนก็ยังทําสงครามข่าวสารโจมตีไทยเราแบบไม่หยุดไม่หย่อนเหลือเกินซึ่งไทยเราก็อย่างที่ผมบอกเลยเราเนี่ยยืนยันชัดเจนหนักแน่นนะครับว่าคาเมนเนี่ยใช้มรดกโลกครับเป็นที่ตั้งทานอาหารและก็ตั้งอาวุธโจมตีฝ่ายไทยเราเพราะเราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนอ่ะอันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดเกี่ยวกับ สงครามหลายตอนหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นสงครามแนวปะทะสงครามทางการทูตแล้วก็สงครามข่าวสารขาเขมรเล่นทุกทางจริงๆเล่นทุกมิติซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีอีกเรื่องราวนึงที่กองทัพบกออกมารายงานชี้แจงก็คือเนิน745หช่องบกสถานการณ์นับปัจจุบันนะครับไทยเราเนี่ยยังไม่สามารถยึดได้ในบางจุดแต่ก็ยังยืนยันได้นะครับว่าทุกจุดที่กัมพูชาล้ำเข้ามาเนี่ยเป็นจุดที่ฝ่ายไทยเราให้ความสําคัญเป็นอย่างดีและเราก็มีความพยายามนะจะนำประดดังกล่าวในกลับคืนมา แต่ก็ต้องดูทีท่าว่าเราจะนํากลับขึ้นมาเนี่ยไปแนวทางไหนกันแน่ซึ่งก็ยังมีการตอกย้ําในเรื่องของการตั้งหมู่บ้านทหารครับตามแนวชายแดนเพื่อที่จะป้องกันกัมพูชาเนี่ยลุกล้ําเข้ามาได้อีกเพราะที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าถึงตามแนวชายแดนมันทําได้ยากเหลือเกินนะครับเราไม่มีถนนเราไม่มีแบบสิ่งอนุเความสะดวกต่างๆแต่คอมเมนต์เนี่ยยอมที่จะรื้อป่าเลยครับแล้วก็ตัดถนนเข้ามาในบริเวณที่ได้เปรียบมากกว่าแล้วก็นําชาวบ้านเนี่ยมาตั้งชุมชนมาตั้ง ที่พักอาศัยตามแนวชายแดนสุดท้ายเนี่ยก็ลุกลาเข้ามาแบบเป็นแนวยาวเลยส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่เรากําลังสถาปนาวความมั่นคงแบบเสร,ร็จสับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือบ,บริเวณปราสาทต,ตาควายเนินสามาูนซึ่งถือว่าจุดนี้ครับเป็นยุทธศาสตร์สําคัญเลยและข่าวดีก็คือจะมีแนวคิดที่จะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะถือว่ามีความสําคัญทางประวัติศาสตร์แบบยิ่งใหญ่ส่วนในเรื่องราวหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับบังเกอร์เขมรนะครับผ,ผู้ชมมันจะทราบกันแล้วนะว่าบังเกอร์เขมรนั้นโอ้โหแข็ ไปตรวจสอบครับกลายเป็นว่าหนา2ชั้น3ชั้นกันเลยจุดแบบนี้แหละที่ฟังใดเราเนี่ยบอกว่าบังเกอร์เหล่านี้แหละครับที่จะเป็นกำแพงชั้นดีให้กับฐานใดเราถ้าเกิดว่าขมเมนอยากจะมีการประทะอีกก็ต้องดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับเป็นการอับเดตจาก เกี่ยวกับสถานการณ์บนที่ตามแนวชายแดนนะครับเรียกว่ายังมีหลายจุดนะที่เราเนี่ยต้องสู้กับขมรต่อเนื่องแบบยาวๆโดยเฉพาะวีดีกาการทูตแล้วก็วีดีสงครามข่าวสารแต่ว่าในขณะเดียวกันครับกลายเป็นว่าฮุนเซนเนี่ยโบแตกเละเป็นโจกเพราะล่าสุดเนี่ยมีชาวบ้านพลเมืองของขมรเองครับได้มีการตีแสกหน้าฮุนเซนเลยเนื่องจากฮุนเซนเนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่ารูปภาพที่ไทยเราเก็บศพรูปภาพที่ไทยเราเก็บร่างขมรน,นั้นเนี่ย มันเป็น AI ครับแต่ตอนนี้เนี่ยคนคอมเมนต์ก็เริ่มรู้ความจริงมากยิ่งขึ้นกว่าจะรู้เนี่ยก็ปาไปแบบโอ้โหเกือบ1เดือนนะซึ่งก็เป็นจุดและก็พิกัดที่มีคนคอมเมนต์กลุ่มหนึ่งครับได้เข้ามาชี้จุดบริเวณที่ไทยเราเนี่ยเก็บร่างของทหารคอมเมนต์เองซึ่งจุดนั้นเนี่ยน่าจะดับไปประมาณ 4- ี่ห้านายได้บริเวณคูน้ําบึงตะกวนนะครับเป็นบริเวณชายแดนจังหวัดสแก้วโดยเราเนี่ยก็มีการนําเสนอไปแล้วสื่อต่างๆของฮุนเซนก็บอกว่าเฮ้ยภาพนี้ มันเป็นภาพ A i ไนะไม่ใช่ภาพจริงแต่แล้วเนี่ยความจริงก็ปรากฏซักทีหนึ่งพอไปแกะรอยดูครับกลายเป็นว่าเป็นคูน้ําที่อยู่ห่างจากแนวเขตชายแดนนะครับในอำเภอตาบยาจังหวัดสะแก้วเนี่ยประมาณ3.2กิโลเมตรซึ่งก็จะมีร่องรอยจากกระสุนครับหรือว่าสะเก็ดระเบิดเนี่ยอยู่บริเวณปากคลองระบายน้ําใต้ถนนด้วยซึ่งก็อาจมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะถูกอาวุธจากไทยเราเนี่ยที่เป็นระยะไกลเนี่ยยิงใส่ตอนนี้ก็เริ่มมีคลิปจากฝั่งกัมพูชาครับมีการยืนจุดทุ่ไว้อะไรรวมไปถึงมีคลิปจากพระสงฆ์ด้วยนะครับท ดังกล่าวโดยในจุดพื้นที่นั้นครับก็ยังมีเสื้อกรอะของทหารคาเมนที่ถูกลากขึ้นจากน้ําวางอยู่ในบริเวณพื้นที่ด้วยพอเกิดเหตุลักษณะนี้แล้วเนี่ยผมเชืว,ว่าฮุนเซนอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะครับถึงอไม่ว่าจะมีการปรับและก็จับ คนเห็นต่างหรือแม้แต่ชาวคอมเมนที่เสนอความจริงเนี่ยฮุนเซนจะสั่งจับอย่างเดียวเลยต้องการให้พลเมืองของตัวเองเนี่ยฟังสื่อด้านเดียวก็คือสื่อของลูกสาวฮุนเซนนะครับฮุนมานีแต่ตอนนี้เริ่มปิดไม่อยู่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในโซเชียลเนี่ยมีการแชร์คลิปกันเยอะมากว่าเสียดายเสียดายกับหลายจุดที่ไทยเราสามารถกินได้ทั้งปราสาทคนาเอ่ยปราสาทตาควายเอ่ยหรือแม้แต่บ้านท่าเส้นธรรมดาในโซนจังหวัดตราดของไทยเรานั่นเองนะครับแต่ยังมีเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดตราดนะ ก็คือเขื่อนดักตะกอนของชายแดนไทยกัมพูชาครับกลายสภาพเป็นเกาะกลางทะเลไปแล้วเพราะขมรเ,เหลี่ยมจัดขุดเขื่อนจริงแต่ว่าเอาดินเนี่ยไปถมทะเลซึ่งรายงานนี้ครับก็มาจากจังหวัดตราดเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะขมรเ,เนี่ยมีการรื้อเขื่อนดักตะกอนครับจำนวนทั้งสิน้น2ครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ยเป็นช่องทางน้ําเล็กๆครับแต่ว่าครั้งที่2ก็ถือว่ารื้อเยอะมากขึ้นนะ แต่เว้นเกาะกลางถนนครับแต่ไม่มีแผ่นดินเนี่ยผุดขึ้นมาใจกลางทะเลซึ่งกัมพูชาเนี่ยจงใจที่จะเว้นช่วงปลายเขื่อนไว้เป็นระยะ300เมตรเลยครับถ้าหากว่าดําเนินการขุดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีสภาพคล้ายกับเกาะกลางทะเลอาจเป็นเหลี่ยมของขมิญครับตั้งใจให้เหลือพื้นที่จุดนี้ไว้โดยเฉพาะเพื่อที่จะเป็นเกาะและก็ตีเป็นเส้นเขตแดนได้อันนี้ก็ยังเป็นเหลี่ยมของขมิอีกนะครับที่เอาทุกอย่างเอาทุกเม็ดนะ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าขมิด้านและก็ทนเอาทุกอย่างจริงๆแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ด้านไม่พอนะครับก็คือซอคขมิญเนี่ยหลังจากปิดด่านครับมีการอ้างว่าเฮ้ยขมิไม่ได้มีการเศรษฐกิจซุดโทมลงเลยนะถึงแม้ว่าจะมีการปิดด่านกับไทยเนี่ยแต่ว่าการค้าและก็เศรษฐกิจเนี่ยซุดเพียงแค่15%ป็นเท่านั้น แต่อันนี้เนี่ยก็เป็นสื่อจากทางฝั่งฮุนเซนอีกเหมือนเดิมนะครับที่ไม่รู้ว่าสุดไม่สุดแต่ว่าล่าสุดกองทัเพเรือของเราครับจับอีกแล้วจับกันไม่หวัดไม่ไหวเพราะเหมนเองครับมีการลักลอบข้ามแดนมายังฝั่งไใยเราแบบโตอเนื่องเลยนะล่าสุดก็ยืนคอตกอีกแล้วครับสารภาพว่าหนีเข้าไทยเพราะว่าอดอยากแต่ว่าไม่พ้นสายตากองทัเพเรือของเรานะครับหน่วยนวิกจันทบุรีเนี่ย ็รวบตึงถึง71คนนะรอบนี้ถือว่ามาเยอะมากประกอบด้วยทั้งชายแล้วก็หญิงแล้วก็เด็กซึ่งก็ได้มีการลักลอบเดินเท้าครับผ่านช่องทางนรมาชาติในเวลากลางคืนโดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็บอกว่าเกิดสภาพะอดอยากในประเทศของขเขมรทํำไมต้องดิ้นรนหลบหนีข้ามด่านชายแดนครับก็ถือว่าสะท้อนถึงความกดดันของแรงงานกัมพูชานนะที่หนีปัญหาจากภายในประเทศของขเขมรเองครับที่รัฐบาลเนี่ย ก็ยังไม่สามารถดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนได้นะถึงแม้ว่าเราจะสงสารก็ตามแต่ก็ต้องผลักดันกลับขมินไปให้หมดตอนนี้เราก็นำเข้าสู่กระบวนการและต้องผลักดันออกนอกประเทศต่อไปก็เป็นรายงานล่าสุดจากทางฝั่งกองทัพเรือของเรานะครับที่ขมรด่านจัทบ,บุรีเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นจุดล่อเป้าขมรนเลยนะที่อยากจะลักลอบเข้ามายัางดินแดนของไทยเราเพื่อที่จะมาทํางานและก็รับจ้างหนีสภาวะความอดอยาก นี่ก็เป็นการรับเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทหารเ่ยทางการทูตเลยและก็สงครามข่าวสารเลยเราก็ดีว่าต่อสู้กับคขมรนอย่างเน็ดเหนื่อยรบ จบแล้วเนี่ยก็ยังรบต่อเกี่ยวกับสถานการณ์อื่นและผมเองก็เชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับมีการออกนโยบายต่างๆมาแต่สุดท้ายเนี่ยชาวคอมเมนต so ์หิวโซดานแตกเหมือนเดิมอยากจะกลับเข้ามาทํางานที่ประเทศไทยเราอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่ามันจะปิดตายคอมเมนต์ได้เลยก็คือหมู่บ้านทหารตามแนวชายแดนอันนี้แหละครับมันจะเป็นสิ่งที่ปิดตายทุกอย่างคอมเมนต์ไม่กล้ามาลุกล้ำแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเรามีหมู่บ้านเนี่ย เราก็จะคุ้นชินพื้นที่แล้วก็ลาดตะเวนแบบมีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นซึ่งก็มีแววมานะหมู่บ้านดาหารเนี่ยอาจจะเป็นหมู่บ้านดาหารผ่างศึกก็ได้ที่จะตรึงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับอันนี้ก็ต้องรอตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วโครงการนี้จะ